ช่วยพูดถึงการเล่นของ ฮอนด้า แอลพีจีเอ ไทยแลนด์ 2024 ครับที่เรามาเล่นอีกครั้งหนึ่งปีนี้ในปี 2024 เนี่ยรู้สึกไงบ้าง
โอ้จริงๆทุกครั้งก็ดีใจแหละค่ะที่กลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็จะรู้สึกอบอุ่นทุกๆครั้งค่ะโดยเฉพาะแบบเวลาที่แฟนๆมาเชียร์มาให้กำลังใจนักกอล์ฟไทยค่ะจริงๆก็เมย์มานี่ก็ตั้งแต่ 2008 ใช่ไหมก็มาแบบรู้สึกว่ามาเล่นแบบหลายทีมากๆแล้วแต่ว่าความรู้สึกที่เล่นก็ตื่นเต้นทุกๆครั้งค่ะ
แล้วก็มี moment อะไรหรือความประทับใจอะไรใน ฮอนด้า แอลพีจีเอ ไทยแลนด์ บ้างครับที่จะเล่าให้ฟังอะไรเงี้ย
โห มีเยอะมากเลยนะ รู้สึกเหมือนโตที่นี่โตมากับแมตช์นี้นะ เล่นตั้งแต่ครั้งแรกก็ 11 ใช่ไหมคะ แล้วก็ปีที่เล่นดีๆจบที่ 2 อะไรเงี้ย 2013 หรือว่า วันหนึ่งที่เราก็แบบได้แชมป์ก็ 2021 อะไรเงี้ย รู้สึกว่าทุกๆช่วงเวลาของชีวิตก็เกิดขึ้นที่นี่อะค่ะ
แล้วสำหรับปีนี้ที่ได้ไปลอง condition มาแล้วเนาะเป็นยังไงบ้าง condition แตกต่างหรือว่าเยี่ยม
ดี ก็จริงๆทุกๆปีก็สภาพสนามคือดีอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าแต่ละปีก็จะเหมือนมีความท้าทายที่แตกต่างกันไปเนาะ อย่างปีนี้ก็รู้สึกว่ากรีนจะค่อนข้าง firm นิดนึงค่ะ เวลาที่ approach อะไรเงี้ยก็ต้องแบบดูดีๆ แล้วก็กะดีๆค่ะ
แล้วสภาพอากาศปีนี้เป็นไงบ้างครับในการเล่นรู้สึกค่อนข้างอบอ้าวเลย
ร้อน ก็ จริงๆเหมือนปีนี้จะลมแรงเหมือนกันนะคะ ทุกๆวันที่มาวันจันทร์วันอังคารที่ซ้อมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าลมจะค่อนข้างจะแรงเหมือนกันวันแข่งก็ต้องดูอีกทีค่ะว่าลมจะแรงไหม